อืม
วี
ตีแล้วครับ4,000
เริ่มก่อนแล้วเหรอ
วิ่งหนีไม่ได้วิ่งวน
อันนี้เริ่มหลัง
เปลี่ยนสี
ไม่ได้วิ่งหนีใช่ไหม ใช่ 4,000 เจ็ดสาม
เปลี่ยนสี
โอ้โหนี่มัน
บอกว่าตีปัด1,500ได้ สาม 15,000ก็3,000
ไปเลยก็เดินจั่ว เอา trigger ไปทิ้งเหรอ ทิ้งเลยไลท์ผ่านเลยโอ้ยเดี๋ยวผิด
จั่ว
วิ่งหนีนี่หว่า
ใบ
อืม ทิ้ง ไป จั่วหนึ่งก่อนนะ
ออกมานี่
โอเค
เอฟเฟกต์โซบัส จั่วการ์ดสองใบ ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ ทิ้งอันนี้
โอ้โอเค
เข้า
โอ้ย
ตี
การดไม่ได้โนการเลย
หนึ่ง damage นี้ skill ทิ้ง
เอาเลย
วิ่งหลังได้นะ
บูทิ โซบะไอโมห้า
โมห้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ฮ่า over trigger ไปแล้ว
<laughs> เวอร์ทิเกอร์อยู่ใน deck อยู่ในหลุมไม่ใช่ประโยชน์ได้งั้น
นี่เอง
จริงไหมวะ
ผ่านแล้วเนี่ย
ผ่านเลย
เริ่มจั่ว
ไซส์ก่อนดูสอง
โอ้ย
โอ้ไม่
มือก็ไม่น่าทิ้งสักใบเลยให้ตายเถอะ ต้องทิ้งใบนี้จริงๆแล้วเหรอเนี่ย
เอา
ช่วยไม่ได้วะ
น่าจะเลือกชาร์จ
เราจะคงจะต้องทิ้งใบนี้จริงๆแล้วล่ะทิ้งเลย
อืม
ไป skill
โชว์เก็บสามสองใบ
ใบนึงนะ โชว์ไปนี่ โชว์ไปนี่
โอเค
เปิด top ก็เรียก
เก่งมาก
ไม่ไหวแล้วนี่มันตัวบูนี่แหละ ไปเลยวันตี
โอกาส
แต่เช็ค คีริเกอร์ไปเลย ตัดแล้ว
เป็นจั่ว
กบดิ้นมา
อือหือ
ได้มาเก็บออเดอร์หนึ่งใบขึ้นมา
โอเค
เก็บนี่
อ่าฮะ
ลงโม่สาม
โอเค ไหนมังกรไหนมังกร
ประตูบอกว่าตอนวางใช้แบบ
ก่อนเจอแล้ว
นี้
เจออีกใบก็โหดไง
แต่ไม่ได้วางแต่ว่าตอนตีนี่หว่า ตีปัด โอเคตีอันนี้เอาเลยได้ ตีปัด1,500ตัวเอง ตัวชาร์จตัวเองเอา ได้4,000ฟอนต์ อีเวนต์ใบนี้ หรือ search อีเวนต์ใบนี้
วันหนึ่ง
เอาเลย
โม่สาม
เลือก search
ฮะ
ชุบหนึ่งใบ
โอเค
อีเวนต์บอกว่าต้องมีมันถึงจะ play ได้ เปิดสี่หยิบหนึ่ง
โอเค
แล้วก็เล่นออเดอร์
trigger
เฟกมังกรขึ้นมาใหม่
จัดมาบวกหมื่นนะ
ใช่แล้ว
จะบวกขีด
สอง
หมื่นพอหมื่นพอ
ว้า
เป็นไรอะ คิดไม่ออกแล้ว
อืมมันกาดตี18
ไป
โอ้ย รุนแรง อย่าแห่กันอย่างนี้สิเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หนึ่งได้ คิ
โอ้
สามสี่
ตัวนี้ขอหมื่น บวกตัวนี้
โอเค
สอง damage
โอ้ยขอฮิวได้ไหม ดอทิกเกอร์พลังแวนจั่ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แย่ แย่อยู่นะเนี่ย
ตัวมือท็อปสองครับ
ตัวนี้20,000 vanguard
จ่ายทิ้งเปลี่ยนไป
ขอ 5,000
เราจะต้อง
ต้องเทิร์นเชียร์ผ่านก่อน
โอกาสมินิพิการอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้างนั้นขอเท่าไหร่ขอ10,000วะ
แล้วก็ชุด
28 ขอ10,000
5,000
โทษทีอันนี้ตีคิดใช่ไหม
โอเค อ่ะ
โมห้า
โง่ไหมโอเค เฟกตัวนี้นะ
ใช่แล้ว
โอเค
เท่าไหร่นะครับ
นี่กันไง
7,000 8,500 2,500
กา5,000
เป็นการ
15,000
พันเลย
แต่นันดอ โอ้ยเราจะเอา trigger ไปทิ้งอีกแล้วเหรอ
ไปก่อนครับ สอง
ช่วยไม่ได้ทิ้ง ride skill ของเกรด2
อืม
โชว์ดูซะ เกรด3 3ใบยังไงนะจั่วหนึ่ง
ครบชุด
ฟอนต์แค่ไหนโม่
ใช่แล้ว
โม่ครั้งหนึ่ง กดตัวนั้นถ้าเป็นไคลแม็กซ์เล่นจะเป็นตัวละครนั่น
ไปเลยลงไปนี่ skill ตอนลงเรียน counter blast 2
ก็สวัสดหนึ่ง
สวัสดหนึ่งสวัสดอะไรก็ได้
สองสองและ
ข้อมือ
7,000เท่าครับทิ้งโม่สอง
ของไปนี่ เราต้องขอเกรด3จุด2
อืม
ใช้เวอร์ครับสอง
นี่มันไม่สวยเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
เคาน์เตอร์เฉยๆ
นี่มันไม่สวยเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ไม่ได้แล้วแฮะ ใส่ต้องเล่นอย่างนี้ไปเลยตัวนี้ตี บวก5,000เป็น18,000อ่ะไม่สิบวกอีก 2,000ด้วย20,000
20,000
เหนือปุ่มเลย
การ์ด
อะไรมันกัดตี
โนการ์ด
เหนือปุ่มก็ตีเลย
ทิ้งได้เฟิร์สเช็ค
เหนือปุ่มก็ตีเลย
เซคันด์เช็ค ไม่มีอะไรอ๋อมีเกรดสามนี่นะโอเค
ดาเมจเช็คก่อน
สกิลทิ้งมือไปหนึ่ง เมื่อใดได้เกรดสาม ทิ้งอะไรดีนะ ทิ้งนี่แล้วกัน
เ
ลุกเบียร์ใบหนึ่งแล้วบวกหมื่น
เอาวะไปแรกก็ทับอย่างน้อยก็เชียร์แรงขึ้นอ่ะวางเชียร์รอเลยแม่มดอยู่ไหนเนี่ย
ใบนี้ บวกหมื่น อันนี้ตีเลย15,000
วางให้หน่อยก่อนผมจะวางกลับบ้านเนาะ
โอเค อันนี้แรงมาก
ส่วนนี้ไม่ใช่เด็กเขีย
เม็ด
ฮะไอ้เขียน
ละ
อ่ะมังกรยังไงล่ะผ่านเลย
เอ้าใส่ไลฟ์เบส
ใส่หนึ่งเว้ย
ก็เชิญจั่ว
ใส่ละเดสหนึ่ง
อือหือ
บายแม็กปัดสองตัว จะได้ สาม
เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าเริ่มเฟส
ทิ้ง
ตายแม็ก
ไลน์
อ่ะฮะ
ไม่ได้เก่งขนาดนั้น สาม ตายมันโคตรมืดเลยเนี่ย
เลือกทิกเกอร์อยู่นี่
ไม่แค้นนะ
โอเค
สองสอง
คอหมาดำ
อ่ะฮะ
กูไปใส่ดูเอล
ไอ้เหี้ย ควาย
เศร้า
แล้วมันถึงไม่
เปิดเด็ก
ได้เลย
อืม
มีเขียนไม่แคนเซิล
ยังมีอีกอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีแหละ
โอเค
แต่บังคับเปิดอยู่ดี
ใช่แล้ว
เห็นไหม
แล้วสองหมดจบยับ
สกิลความหนึ่ง
ใส่อีเวนต์ไม่ใส่
อ่า
อ๋อนี่ไงใส่อีเวนต์
ชุบหนึ่งใบ โอเวอร์ทิกเกอร์
ฮ่านี่มันได้ใช้แล้วสินะ
ใช่แล้วโอเค ใช้ออเดอร์ครับ
ใหญ่อยู่นะขอเชียร์
โอเค
เอฟเฟกต์ซอก้าประสานเวท
ไม่น่าสู้เลเวลสามได้แต่บอกก่อน
เลือกใบนี้
โอเค
7,500 8,500อันนี้เก้าอันนี้ห้า
คำผลใบนี้ก่อน
เจ็ดแปดแปดพันห้า9,500
เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง ปรับหมื่น
4,500เล่นอีเวนต์บวก2,000ได้
60,000
หมื่นซอฟก้า ก็หมื่นเจ้าหมา
โอเค
สู้ๆ
เสร็จแล้วผลใบนี้
อ่า
นับหลุม5 10 15 21บวก20,000
โอเค เยอะมาก
แล้วก็ถ้าถึง15ใบได้บวกคีย์ด้วย
โอเค
เอฟเฟกต์หมา โซบัสหนึ่ง ยกการ์ดหนึ่งใบ
น่าจะแพ้
อ่า บวก5,000นะ
แล้วบวก5,000
จบละจบละ
แล้วก็เอฟเฟกต์มังกร
โอเค
ไปไหนเหลียว
20หน้า ไอ้จากบวกโซ่
เล่นเวทสามารถชุบได้แล้วก็ถ้าประสานเวทใช้เอฟเฟกต์ได้สองอย่างเลยก็คือบวกหมื่นกับบวกคิ
เออกูฟอนต์ก่อนเลย
อ่ะฮะ อ่ะ เป็นไม่รู้นะ
เดียวนะเป็นเดียวนะมันไม่รับเทคไอ้นี่มันไม่รับเทค
ไม่ต้อง อ่ะฮะ
พี่ต้องปรับข้างหลังก่อน
เป็นการโจมตี
นำ
เท่าไหร่เนี่ย
21 31
ไซส์ครับ
อู้
มันเลือกไม่ได้ไอ้เหี้ย
อู้
สองข้างมีคิ
เจ็บมากมาก เจ็บสุดๆ
อืมเอาเลย
ไซส์แรก เริ่มสอง สองช้อย
เหมือนจะดีกว่าถ้า เรา cancel การ์ดตรงนี้
เริ่มชาร์จ
cancel การ์ด
ฟอนต์นะลิงก์
ทิ้งใบนี้กัน เอาเลย
วินได้
หน้าเคาน์เตอร์
ไม่มีอะไร
สาม
ข้างเบาตีก่อน
กันเลย
ข้างไหนเบากว่าข้างนั้นเบากว่านี่นะ
ใช่แล้ว13,000บวก20,000 33
สองคลีนะ
สอง damage
รับเลยหนึ่ง damage พลัง van second check
ถูก
ตัวนี้
เท่าไหร่
15,000บวก15,000ตรงนี้เป็น30,000บวก20,000เป็น50,000 50,000 2 damage
โอ้ PG ให้แล้วกัน แดงเหลือเกิน ทิ้งเลย
เท่าไหร่นะ
ผ่านเลย
ค่า เดียวนะ 11,000 12,000 15,000
Stand and draw Persona ไร
15,000
จั่วการ์ดหนึ่งใบ บวกหมื่นออก
มีอะไรกันเนี่ย
แล้วก็อีก2,000
เฮ้ย
โอ
ให้บอร์ดสีลง้มา ตอนลงทิ้งมือได้ถ้าทำเสิร์ชอีเวนต์หนึ่งมา
ลงไปนี่
อืม
เคาน์เตอร์บาร์สอง
เปิด
ลากมือ
แล้วกันนี้แต่ไม่มีช้อยเพิ่มว่ากัน
ลากเกรดสามจุดสอง
อืม
สอง น่าสนใจมากๆเป็น skill ใบนี้เอานี่เข้า soul บวกคนนี้10,000
แล้วคืออะไรได้
ใช่แล้วบวกคนนั้น10,000
ก็เปิดใช้สแตนบายเลย
แล้วก็อันนี้ ลงนี่
เผื่อได้สกิลนี้
เราใช้ออเดอร์ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง
ว่าคอยนั่งตีก่อนเลย
บอกว่า ต่อจำนวน unit เกรดสามที่อยู่บนบอร์ดสองใบบวกคนหนึ่ง5,000บวกคนนี้5,000จั่วหนึ่งใบแล้วก็ vanguard ได้หนึ่งได้
ฟอนต์ มันเป็นยังไง
เริ่มด้วยการเอาตัวนี้ตีก่อนเลย อันนี้
เอ้ยฟอนต์หนึ่ง
26,000 30,000
สาม
skill ตัวนี้บอกว่าตีแล้วบวกอีก5,000เป็น40,000ตีเลย
ส่วนใหญ่มันจะคอตัวดีขึ้นมา
อ๋อเดี๋ยวมากกว่า40,000นี่นาโทษทีมี persona ด้วย50,000 นี่นา
เอามานี่ได้
ครับเลย
โอเค ก็ แย่แล้ว มันตี พลัง
นี่คือมึงหาตัวมาหาไคลแม็กซ์แค่ขนาดนี้
เท่าไหร่วะ
ใช่ไม่มันลงเลเวลเลยเอาไว้ใช้เล่นแทนไออีกตัวหนึ่ง
18,000 19,000 21,000 31,000
ก็คือฮิวไปคอกันนะ
ใช่ผมว่าเอานี่เติมมือดีกว่า หาลิงก์ไว้ได้ด้วยหาของได้ อีเฟก
นอนเลย
แต่ตัวนี้จะเป็นเป้า ก็ทำอะไรไม่ได้
หนึ่งได้
อ่า
ผ่านแล้ว
ไม่หกทิ้งมือ
33,000 38,000
เกะกะตี
นี่ 31,000
ใช่31
เกะกะจริง
อ่า
นะครับ
ตัวนี้ตีบวก 5,000 ได้
เรียนแบบกระจายความเสี่ยงแล้วกัน
ใช่
สามใบ
ฟอน
แม่งเอ้ยไม่เหลือน้อยกูเลยทิ้งได้ไม่ใช่ทิ้ง
สาม
หนึ่งได้
ได้ดีกว่า
หนึ่งได้
ได้ประตูไปแรก
ถึงได้ first check
ไม่อยู่แล้วนะ
second check
สาม
ครับ
โอ้ไม่มีอะไรเลย
มีอีกได้หนึ่ง
อ๋อใช่ลืมไปกดอันนี้ไปนี่นะ third check
มือชาร์จ สี่
อ๋อเกียร์สามหมดเลยแย่แล้วทำไงดีเลย ใช้ skill ได้เกียร์สามทิ้งมือไปดึงไปเลยลาก่อนเกียร์สาม ลูกเดียวลูกคนนี้
เท่าไหร่อ่ะ
อ่า
แล้วบวกหมื่น 20,000
6,000 7,000
บอกว่าคนนี้บอกว่าถ้าเห็นแถวหน้าลุกลุกด้วย
ผ่านเลย
อันนี้ตี ที่แวนบวกพลังเป็น15,000เลนี้เป็น
ไม่เขา
โอเค
ที่ขุดไปยังไงล่ะ
ฮะ เยี่ยมเลยจริงๆนี่เลยแวนตี
Perfect guard
โอเฟกาดใบเดียวด้วยโอเคผ่านเลย
Final turn
ยอดจริงๆนี่พลังซอก้าอย่างงั้นเหรอ
นั่นตัว <laughs> สอง counter blast เหรอ เฟกซอกก้าครับ
โอเค
counter blast หนึ่ง ชุบนี่
โอ้ มาใช้มาอีกแล้วคุ้มจริงๆ
แน่นออเดอร์ อันนี้อยู่มุมเนาะ
ใช่แล้วอยู่
ผสานเวท กับใบนี้
โอเค ใส่คอร์สนะ
ผลใบนี้ออกก่อนจ่ายคอร์ส counter blast หนึ่ง ปัดหมื่นสามข้าง
หมื่นใครบ้าง
ใช้เวทเบอร์สี่
โอเค
แล้วก็ผลใบนี้ต่อ หลุม งู ห้า
อืมเป็นอะไรนะ
10 15 20
ไม่รู้
25ใบพอดีเลย
ห้า โอ้โอเค
แอบตรงท็อปสองใบเลยได้
บวก25,000
อือฮึ
แล้วก็ถ้ามี15ใบหรือมากกว่าได้บวกคิ
โอเค
โอเค
ก็เล่นออเดอร์เสร็จ
มันก็วิ่งกันด้วยขนาดนั้น
นี่ลงหลุม
อือฮึ
เล่นออเดอร์เสร็จหมา soul blast หนึ่ง ยก แล้วตัวเองได้อีก5,000
อ่า โอเค
แล้วก็เอฟเฟกต์มังกรกระดูก
โอ้ มัน combo คอมบ้า
ประสานเวทได้ผลสองอย่างบวกหมื่นบวกคิ
โอเค
โอเค
แรงเหลือเกิน
<laughs> ซอก้าตี31,000
ได้อย่างตะกี้แหละ
<laughs> กาดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
การได้ก็แย่แล้ว no guard
จะเป็นไง คิบวกหมื่น
โอ้ยกี่อีกอย่างนั้นล่ะ
สอง damage
damage check ตาย ไม่ไหวแล้ว trigger ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
บวกไป30,000แล้วก็ Persona Life อีก11,000 40,000 52,000 damage
52,000 damage
ใช่แล้ว
52,000 damage
อืม
เอาไปข้ามไป
คนเราเนี่ยนะต้องนับ heal แล้วแหละ
<laughs>
คนเราเนี่ยนะ
โอ้
heal หนึ่งใบ heal สองใบ เรายังเหลือ over trigger อยู่ใน deck อยู่ ใช่แล้ว
นี่ต้องหลบ
เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ damage check
สอง damage
ฟอน
หนึ่ง damage สอง damage พลัง vanguard heal
โอเค
ตีได้
โอ้ ไม่ไหวแล้ว heal อะไรเหมือนกันหรอวะ โอ้
นี่เป็นการตี41,000 twin drive
เราก็จะต้องตก over เท่านั้นสินะ ค่านั้นเท่าไหร่
ข้างนี้ไม่แรงมากนะ บวกไป30,000ตัวนี้เล่นเวทบวก2,000 15,000บวก30,000 45,000เอง
45,000เองอย่างนั้น
ว่าสอง
ใช่แล้วล่ะ
ล้าว
แล้วก็ no guard อีกยังไงล่ะ นี่มันชะตากรรมของบาสเตียน
เป็นได้ second check draw trigger บวก10,000จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไปแทนตัวนี้
Damage check
<laughs>
ตาย ไม่ไหวแล้ว มือมีค่ากาแค่นิดเดียวเอง แย่งจริงช่วยไม่ได้23,000ใน van
ใช่แล้ว
ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็43,000ยังไงล่ะสอง trigger อยู่ over มาเลย
ถ้าเมถ้า ถ้าของต่ำมันไม่รู้
นี่มันไม่ดีเลย นี่มันไม่ดีเลย
บวกข้างนี้แล้วกัน
โอเค
กูบอกเฮียไม่มีเลย
ไม่นะ
อ่ะเจอหนึ่งก่อน
โอเค
บวก เลาะ
ฟอนต์นะบวกหมื่นหมด
ใช่บวกหมื่นหมด
เอา
โอเค
แล้วก็บวก cri ที่ vanguard บวก100 ล้านที่ vanguard จั่วหนึ่งแล้วก็ damage น้อยกว่า heal ได้
ดูสอง
heal ใบนี้
Damage check
2 damage
พลัง vanguard โอ้ยการ์ดไป second check
2,000ครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้ 30,000บวก13,000 43,000 2 damage
อันนี้ก็บอกว่าตอนวางแม็กขึ้นมือดูท็อปบนหรือโม่แล้วก่อนส่ง
No guard
2 damage
damage check
เลือก
second check
อ่ะ
ตายอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่ เจ๋งที่สุดเลย
โอเคครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็น deck ซอก้าสายซิ่งนะจะเป็นซอก้าสายที่เน้นเล่น Early Game โดยไอ้ triple rare ใบใหม่เนี่ย เราจะโฟกัสไปที่การชุบขึ้นมาแล้วก็ตัวมีคีใช่ไหม แล้วก็เราอยากกดดันเกม โดยการใช้ rear guard ที่มีคีสองข้าง ซึ่งจากที่ลองอะครับ พยายามชุบใบนี้สองใบอะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เราก็เลยเน้นไปที่การใช้ออเดอร์ใบนี้ในการปั๊ม พลังกับปั๊มคี
ให้เรียงข้างหนึ่งปกติแล้วก็คือวางเรียไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็
แล้วก็เอาใบนี้ปั๊มข้างหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ขึ้นมาจะมีคีทั้งสองข้าง
ใช่ ใช่
ทีนี้เงื่อนไขของการ์ดใบนี้ที่จะมีคีตั้งแต่ตอน ride เกรด3ครั้งแรกก็คือเราต้องโม่การ์ดถึง15ใบ ก็เลยเลือกใส่การ์ดเกรด1ใบนี้ที่มีความสามารถในการ boost โจมตี crit vanguard โม่การ์ด5ใบได้ ใบนี้เป็นการ์ดที่หลายๆคนมองข้าม เพราะว่า deck เดิมมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
มันไม่ได้ใส่ใช่
<laughs> แต่ว่าสำหรับ deck นี้ที่เน้นเล่นเกมเร็วก็เป็นใบที่ดีมากๆแล้วเหมาะกับ deck มากๆส่วนใบนี้ก็เป็นใบที่ลงมาโม่3ก็
ใช่
วิธีใช้ก็เหมือนกันก็คือเน้นลงมาโม่ไอ้ skill แถมบางทีก็ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะ
ใช่
เพราะว่าสามารถ combo กับใบนี้ได้ในการไม่ต้องถอด soul
ใช่เพราะว่า deck นี้เพิ่ม soul เองไม่ได้นอกจาก Persona Ride อะครับใบนี้มันจะทำให้บางครั้งอะเราจะสามารถ sac ใบนี้ออกมาได้หลุมด้วยแล้วก็ทำให้ใบเนี้ยไม่มีค่า cost ส่วนมากแล้วส่ง deck เนี้ยจะใช้กับการ์ดใบนี้เพื่อเอา over trigger หรือว่า Perfect Guard หรือไม่ก็บางครั้งอาจจะ
Perfect Guard
Persona ที่โดนโม่ลงไปในหลุมอะชุบขึ้นมาแล้วก็เด้งมันกลับขึ้นมือเพื่อไปใช้ต่อ
ส่วนตัวเลือกออเดอร์ใบอื่นๆที่เลือกใช้ก็เป็นออเดอร์ใบที่สามารถใช้งานได้ง่าย มี cost ต่ำ อย่างใบนี้ไม่ใช้ cost เลยอย่างนี้หนึ่ง counter blast หนึ่ง counter blast แล้วก็หนึ่ง soul blast ไอตัว Y Intelligence ของ Magnolia ครับ เป็นการ์ดที่ดีกับ deck นี้เพราะว่าเราต้องการทำหลุม แล้วก็เป็นใช้ใบใช้เปิด Alchemagic ได้ดีเพราะมันใช้ cost น้อย
แล้วก็การ์ดใบนี้มันสามารถใช้ตอนต้นเกมได้ ก็คือใน turn 2บางครั้งเราสามารถสร้างบอร์ดที่ตี3เลนโดยที่จะแทบไม่ใช้มือเลยได้
ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา สามารถเอาการ์ดใบนี้ลงไปในหลุมได้ตั้งแต่ตอนช่วงอาจจะเป็นการ ride ทิ้งมือ ride อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเราไล่ใบนี้ หรือใบนี้ เราก็ได้ตัวตีฟรี ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราชุบมังกรขึ้นมาตอนช่วงเกรด2หรือเกรด1
เราไม่มี Alchemagic ป่ะ
ใช่เราก็สามารถเลือกใช้ skill ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือจะบวกคีหรือบวกหมื่นส่วนใหญ่เราจะเลือกบวกหมื่นก่อนเพราะว่ามันตีคิดง่ายกว่า
ใช่ เบียดน้อยเบียดมัน5,000 เองใช่ใช่
เบียดมัน5,000เท่านั้นใช่ ทีนี้ถ้าสมมติว่าในมังกรในหลุมไม่มีมังกรแล้วครับเราต้องพยายามถมมันลงไปใหม่แต่ว่าช่วง turn เกรด3เรามักจะปูบอร์ดใหม่อยู่แล้วด้วยการปูไอหมาดำนี่หรือไม่ก็ใช้ความสามารถโซก้าในการชุบ trigger PG หรือไม่ก็ over trigger ขึ้นมาเพื่อรอให้หมาดำยกขึ้นมือ
ใช่ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากๆกับ deck นี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย
เดี๋ยวใช้ก็ได้
ความสามารถมันบอกว่ามันต้องอยู่ใน drop ก่อน
เดี๋ยวใช้บ้างก็ได้
ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ใน drop ตอนที่เราไล่ออเดอร์ครับ มันจะไม่สามารถชุบตัวเองได้ เพราะฉะนั้น
มาดูดีกว่าว่าจะขึ้นมืออีกปะ
การที่ลง แบบ counter blast หนึ่งอย่างที่คุณออยพูดตรงนี้ counter blast ชุบอะไรเงี้ยเรามักจะชุบทับมังกรที่เราใช้ไปใน turn 2
ใช่เพราะว่า
เพื่อให้มันลงกลับไปใน
ข้อควรระวังคือสมมติว่าตอนแรกเราไม่มีมังกรอยู่แต่ว่าเราโม่มังกรโดนด้วยไวน์อินเทลเจนต์มังกรใบที่เพิ่งโม่มาได้จะขึ้นมาบนบอร์ดไม่ได้
ใช่ เพราะว่ามันมองไม่เห็นการใช้ออเดอร์ที่เกิดขึ้น
ใช่หลักๆในนี้ก็ประมาณนี้พยายามทำเกมช่วงเกรด2แล้วก็เกรด3พยายามทำให้ตัวเองมีคีทั้งสองด้านจาก rear guard แล้วก็กดดันเกมปิดเกมตอนช่วง turn ที่
ถ้าเป็นไปได้
4ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปไม่ได้หรือคิดว่าเกมอาจจะต้องยืดหน่อยก็ต้องพยายามเล่นเพื่อวนเอา over trigger หรือ PG กลับขึ้นมือ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ deck tech ของซอก้าสายซิ่งสายใหม่ เล่นไม่เหมือนเดิมเลย คุณออยว่าไงบ้าง
ใช่ ว่ามันเล่นเล่นสนุกขึ้นนะเกมมันเร็วดี
<laughs> แล้วเมื่อก่อนต้องมานั่งแบบอะไรนะฟาร์มนู่นฟาร์มนี่แล้วก็ move นู่น move นี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไปเลย
ใช่
turn สองก็ไปเลย
ใช่ตีเขาตายก่อนหรือไม่ก็เด็กเราหมดตายก่อน
<laughs>
โอเคครับ